สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมรถกระบะสวยๆ สไตล์รถโตโยต้าอีกหนึ่งคันในราคาคุณภาพค่ะ กับรถ Toyota Vigo Cab 2.5J ปี 2005 ค่ะ รถขับเคลื่อน4ล้อ D4D ระบบเกียร์ธรรมดา 5 speed นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีเทอร์โบค่ะ เครื่องแรงเครื่องแน่นทำรอบได้ไวนะคะ ไม่มีปัญหาความร้อนใช้งานใกล้ไกลได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ รถสภาพสวยมากเลยนะคะ หน้าหลังบางเดิมน็อตแน่นๆ ไม่มีขยับค่ะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักหรือว่าจมน้ำนะคะ ดิสเบรกล้อหน้า ดรัมเบรกล้อหลังค่ะ คัสซีสวยช่วงล่างแน่นๆ มาพร้อมคอยล์สปริงและระบบกันโคลงค่ะ รถสีสวยเงางามรอบคันมีริ้วรอยบ้างเพียงเล็กน้อยตามการใช้งานค่ะ ล้อแม็กสวยๆนะคะ ยางดียึดเกาะถนนได้ดีใช้งานได้อีกนานเลยค่ะ กระบะปูพื้น liner เรียบร้อย รถสภาพสวยมากเลยค่ะ พร้อมใช้สุดๆนะคะ ภายในสวยสะอาดหมดจด เบาะหุ้มหนังดำสวยๆสะอาดไม่มีขาดค่ะ รถมีแอร์แบ็กนะคะ เบรก ABS ค่ะ พวงมาลัย rack and pinion กระจกมือหมุนนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะๆค่ะ ภาษีปี 65 เอกสารครบ มาส่งต่อกันในราคาเพียง 168,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะอยู่นะคะ คันนี้ถือว่าน่าจับจองมากค่ะ ใครที่สนใจอยากจะไปดูรถหรืออยากไปทดลองขับนะคะ สามารถนัดดูรถได้ที่รามอินทรากรุงเทพมหานครค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยนะคะ ใครมีข้อสอบถามหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะคะ สามารถโทรติดต่อพูดคุยได้กับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ